สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ คืนนี้ก็ต่อด้วยเลขล่างครับ ทำให้ดูเล่นๆครับอย่าไปจริงจังนะครับ เลขบนเข้ามาหลายงวดแต่เลขล่างก็หลุดเหมือนกัน คืนนี้ก็จะนำเสนอเลขเด่นหลักสิบล่าง หลักหน่วยล่างพร้อมกับจับคู่ให้ดูครับ ส่วนเลขเคล่างที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้แล้วก็ อาจารย์คิดว่าไม่รู้ ว่าจะถูกป่ะนะ งวดที่แล้วบอกว่าไม่น่ามาแต่มันมาหนึ่งไงงวดนี้ว่าเป็นเลขอะไรไปดูเลขเคล่างก่อนนะครับ ส่วน จับคู่นี่ก็อย่าจริงจังครับถ้าถูกใจสักชุดสองชุดก็เอาไปเล่นได้ อาจารย์คิดว่าน่าจะมานะฮะไอ้ยี่สิบห้าชุดเนี่ย แต่ถ้าเกิดมันไม่มาก็กราบขอไปด้วยอาจารย์ไม่ได้เป็นคน ล้วงลูกบอลเองครับเป็นแค่นักคำนวณอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยแล้วก็จับคู่ให้เลขล่างนะครับเดี๋ยว คืนนี้จะต้องรีบนอนพรุ่งนี้ตื่นเช้าจะทำบุญใส่บาตรอีกครับ โอเคนะครับเพื่อท่านจะได้ มีผลบุญร่วมกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามก็กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ เพื่อคนอื่นก็จะได้ดู เผื่อหวยเข้าคนอื่นก็จะได้รวย ท่านก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะครับ โอเค อ่าอย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นหลักสิบล่างครับ งวดก่อนหน้านั้นก็หลุด อ่าเนี่ยงวดที่หนึ่งสองสามเนี่ย อ่าเข้างวดที่หนึ่งแล้วก็หลุดไปหมด มาเริ่มงวดที่ห้าครับนี่คือสูตรนะครับ งวดที่ห้าก็เด่นหกห้าหกเจ็ดแปดเก้าออกแปดห้ามามาแปดนะครับนี่คือสิบล่าง เดี๋ยวอาจารย์จะเลื่อนให้ดูเรื่อยๆครับวันนี้ ว่ามีอะไรบ้างนี่คือย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวก็จะมีหลักสิบตามมา คืนนี้จะทำให้ดูครบทั้งบนนี่ทำแล้วก็กำลังอัปโหลดอยู่ครับ วันนี้เสร็จแล้วล่ะได้ดูกันแล้ว วันที่สิบแปดครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามออกหนึ่งหกหลักสิบล่างครับที่ดาว ที่ดาวไทยลอตเตอรี่ครับ วันที่สิบเก้า สามสี่ห้าหกเจ็ดออกหกเจ็ด มาหกหลักสิบล่างครับวันที่ยี่สิบ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ออกหกสองครับถูกต้อง วันที่ยี่สิบสองครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดออกหกห้านี่คือหลักสิบล่างนะครับ อาจารย์จะเลื่อนให้ดู เราจะมีหลักหน่วยแล้วก็จับคู่วันที่ยี่สิบเจ็ดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าออกห้าสอง ให้ทำดูเล่นๆครับอย่าไปจริงจัง ชอบสักชุดก็เอาไปเล่นได้เลยครับ อ่าวันที่สามสิบครับเด่นสิบล่างห้าหกเจ็ดแปดเก้าออกเจ็ดหนึ่งมาเจ็ดงวดที่สามสิบเอ็ดนะครับ ดับเด่นสิบล่างศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ คืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับเด่นสิบล่าง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ทำให้ดูเล่นๆนะครับ เดี๋ยวรอรอดูหลักหน่วยต่อครับครับนี่คือหลักหน่วยล่างก็เช่นกันครับมาเริ่มตั้งแต่งวดที่ห้างวดที่ผ่านมาก็งวดที่หนึ่ง สอง สาม อ่า สี่นี่ เข้างวดที่หนึ่งหลุดงวดที่สองเข้างวดที่สามเข้างวดที่สี่หลุดอ่างวดที่ห้าเริ่มตั้งแต่งวดที่ห้า เดินตลอดครับ เด่นแปด สอง สี่ ห้า เจ็ดครับออกแปด ห้า เด่นหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่าง อืม งวดที่เก้าครับ เก้า สาม ห้า หก แปด ออกแปด สามครับหลักหน่วยล่าง งวดที่สิบสอง สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม หลักหน่วยล่างออกหนึ่งศูนย์ งวดที่สิบสาม ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้าออกสอง หก หลักหน่วยล่างครับถูกหก งวดที่สิบห้า ห้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ออกเก้า เก้า งวดที่สิบเจ็ด แปด สอง สี่ ห้า เจ็ดออกห้า แปดครับ งวดที่สิบเก้า สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ออก หก เจ็ดถูกต้องนะครับงวดที่ยี่สิบเอ็ด แปด สอง สี่ ห้า เจ็ดออกศูนย์ สองนี่คือหลักหน่วยล่างครับทำให้ดูเล่นๆอีก ครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ข้างบนนี้เข้ามาดีมากๆไม่รู้จะหลุดเมื่อไหร่ครับนี่หวยเป็นการคำนวณนะครับ วันที่ยี่สิบสาม ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้าออกศูนย์ สี่วันที่ยี่สิบห้า แปด สอง สี่ ห้า เจ็ดออกหก ห้า ในห้อง วี ไอ พี เป็นสูตรที่อาจารย์แอด บีบเลขให้เหลือตัวเดียวประจำหลักนะครับแล้วก็จับคู่น้อยชุดเด่นนะครับแล้วก็ชุดรอง ลดหลั่นกันลงไปครับอยากเสี่ยงดวงอยากไปดูสูตรเด็ดๆก็เป็น วี ไอ พี ได้เลยครับวันที่ยี่สิบเก้าครับเด่นสิบล่างเอ้ยหน่วยล่าง หก ศูนย์ สอง สาม ห้าออกสอง ห้าวันที่สามสิบ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ออกเจ็ด หนึ่งมาหนึ่งหลักหน่วยครับ วันที่สามสิบเอ็ดครับสอง หก แปด เก้า หนึ่งหลักหน่วยล่างนะครับ สอง หก แปด เก้า หนึ่งคืองวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ นี่เลขล่างมีดังนี้ครับเดี๋ยวจับคู่ให้ดูจับคู่เลขล่างก็ตามนี้ครับ ล่างดาว ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอฟ ดี สอง หก แปด เก้า หนึ่ง แพรดาว ก็ เดี๋ยวครับศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 หก สอง แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม แปด สาม เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง อ่า วันที่หนึ่งมิถุนายนหนึ่งเก้านะครับ ส่วนท่านที่อยากเป็น วี ไอ พี อ่ะก็ขอเชิญครับเชิญชวนเลย อ่าอยากจะเข้า วี ไอ พี ของอาจารย์แอดก็ตามนี้นะครับ อืมอืม หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยบาท มาที่ ไลน์ ไอ ดี นี่ก็ได้ครับ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี S U P E R V I P A D D Super V I P at นะครับ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชี บัญชีชื่อสมภพสังแก้วบัญชีเลขที่ ห้า เจ็ด สอง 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 ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่บัญชีออมทรัพย์นะครับ บัญชีออมทรัพย์มาดูงวดที่ผ่านมาครับรวยแน่ทุกคนในหลักหน่วยบนศูนย์กับหก ตรงนี้ก็มาครบ ครบล่างสามสูตรห้าเจ็ด รองลงมาก็เป็นหนึ่งเห็นไหมครับหนึ่ง ออกเจ็ดหนึ่ง ตกถังข้าวสารเด่นสำรบนสองกับห้า มาสองครับออกห้าสองหก มันก็บนสามตัวสองสูตร สูตรที่หนึ่งเข้าครบสามตัวบน เด่นสิบบนเก้าห้าสองดึงเน้นสองเห็นไหมครับสองแล้วจับ สองตัวเดียวชุดเต็มสิบชุดรวยกันอื้อซื่ออื้ออื้อฟู่อู้ฟู่ฟ้าแล้ว เลขแค่บนก็ดึงสองกับศูนย์วันนี้จะดึงเลขอะไรก็ไปดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์พักก่อนเดี๋ยวจะรีบไปนอนกลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญตักบาตรมาให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้ทุกท่านได้ถูกหวยกันทุกๆคนนะครับทุกๆคนก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์ก็จะทำให้หวย เข้าดีๆท่านก็จะได้มีโชค มีลาภนะครับ เอาละครับก็ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวจะได้ไม่ลืมครับ มีอะไรก็มาดูกันนะครับเลขเข้ามั่งไม่เข้ามั่งแต่บนนี้เข้าหลายงวดแล้วหลักหน่วยนี่ก็น่าติดตามนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวก็มาดู ตรงนี้ต่ออ่า นี่ เป็นหลักสิบครับหลักสิบหลักสิบก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ อ่าย้อนหลังให้ดูอีกทีหนึ่ง ท่านที่ เพิ่งจะมาถึงอ่าอ่าอ่า นี่ครับ อืมห้าเข้าตั้งแต่งวดที่ห้า หลักสิบครับ แล้วก็มาดูหลักหน่วยอีกทีหนึ่ง ซ้ำๆกันหลักหน่วยอยู่นี่ เห็นไหมครับ หลักหน่วยสองหกแปดเก้าหนึ่งครับหลักหน่วยจะมาหรือเปล่า อาจารย์แอ๊ดก็ทำให้ดูครับ ย้อนหลังให้ดูจะมาต่อไปหรือไม่ไม่ทราบครับวัดดวงเอาครับแต่อาจารย์คาดคะเน ว่าน่าจะมานะครับก็ลองดูกันไป นี่ อ่าที่ห้ามาแล้วก็อาจารย์จับคู่ให้ดังนี้ครับ นี่งวดที่หนึ่งมิถุนายน สองพัน สิบเก้าครับ ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอฟ ดี สอง หก แปด เก้า หนึ่ง จับคู่ก็ตามนี้ครับเอ็มมาครับ อ่า เลขเคลียร์ล่างมีอยู่เลขอะไรนะ เลขเคลียร์ล่างนี่ แต่อาจารย์เคลียร์ล่างไม่มานะ บอกกันตามตรงนะเด่นหกเจ็ดสามครับงวดนี้ งวดที่แล้วโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดไป คนละสูตรกันเอาเลขเลขเคลียร์ล่างอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเลขเคลียร์ล่างเหรอ งวดที่แล้วแปดศูนย์หนึ่งนี่นะ แปดศูนย์หนึ่งนะ ออกมาหนึ่ง อ๋อเลขเคลียร์ล่างวันนี้หนึ่งสามสี่นะครับ เลขเคลียร์ล่างหนึ่งสามสี่ อ่าเดี๋ยวจดให้ก็ได้ เลขเคลียร์ล่าง โอ้จะมาต่อไหม เลขเคลียร์ล่างก็เด่น หนึ่งสามสี่นะหนึ่ง สาม สี่ เลขเคลียร์ล่างหนึ่งสามสี่ครับเพราะฉะนั้น เอาหนึ่งมาจับก็ได้นะ หนึ่ง หนึ่งสามสี่ โอ้ โอ้หลายจุดเหมือนกันนะ หนึ่งสามสี่ อ่ะฮะเราดูครับวัดดวง เนี่ยครับ เอาเลขเคลียร์ล่างมาจับเลขเคลียร์ล่างหนึ่งสามสี่ เคลียร์ดาว one three four four เคลียร์ดาว เนี่ยครับก็จับชุดได้ประมาณนี้ หนึ่งสามสี่หมดได้กี่ชุด สองสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกชุดนะครับอ่า ประมาณเนี้ย เนี่ยดึงเคลียร์ล่างแล้วโอเคนะครับสวัสดีครับดึกแล้ว สวัสดีครับ